สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านก่อเก่าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยเฮงลุงเรื่องน้องอันพารวย ก็ไม่ให้ไผ่นะครับในโค้งสุดท้าย แม่ไผ่ก็หายมาแล้วนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ เพื่อนที่ได้มาจากไหนก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้ไปรู้นำกันไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามโค้งสุดท้ายของย่าผายนะคะย่าผายเพิ่นบอกว่าหลานน้อยฝันคักฝันแน่ฝันแล้วก็ตื่นนะคะย่านคักฝันว่าคนตายแล้ว คนข้างบ้านตายแล้วกลับขึ้นมานะคะ กลับขึ้นมาเพิ่นว่าบ้านเลขที่ก็มีอายุก็มีจะเป็นโตใดไปชมนำกันเลยค่ะ เป็นสีฟ้าบางค่ายก็เป็นสีขาว
อืม
อุ้ยลูกใหญ่ดี
ใหญ่อยู่แผงนี่นี่นี่สองแผงรุ่น
อืม ราคาเดียวกันหมดอืม
นั่นขายใช้กันนั่นแหละราคาเดียวกันน่ะ
เอาคือเป็นเลขหนึ่งแดงๆพี่น้องมันมันมันศูนย์หนึ่งถึงนั่นน่ะหน่วยกลางๆอ่ะยาเห็นบ่
นี่ใส่ อืม
หือจังใดหันเด้หันเด้ ขีดแดงๆกันไหม
ใส่ตัว
นั่นน่ะ
อันนี้
จ้า
โอ้มันอันนี้
โอ้ เพิ่นเอามาว่านนี่บอกใคร
อืมว่าเขาขอตลาดเมื่อวาน
ไปรับของใส่
กาฬสินธุ์ตัว
อืม
นี่เพียงนี่ เพียงมันใหญ่ๆนี่
มาหายาอีกแล้ว <laughs> งวดที่ผ่านมานี่นนทิยาเอาแนวทางยาไปลง ก็ เอฟ ซี คนแรกที่โอนไปก็โอนมาให้ก็ให้แล้วเนาะรอบแรก อันนี้รอบที่สองเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคลิปนี้นะคะ ที่ย่าไป ขุดเอากบอยู่หูปูบ่มีปูมีแต่กบอยู่หน้าบ้านเลขที่เก้าศูนย์ก็ตีเป็นเก้าศูนย์กับเก้าห้าเพิ่นก็ไปตีจังไดผู้เพิ่นถือเลขสามตัว
อืม
เพิ่นตีเป็นเก้าเก้าศูนย์เพิ่นถือสามตัวบ่ถือหลายเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขสามตัวห้าสิบบาท
อืม
เพิ่นก็เลยโอนมาให้ย่า
กระดวงเขาเจ้าดีอยู่หรอกอืม
โอนมาให้ย่าห้าร้อยบาท เป็นคุณสุริยันนะคะห้าร้อยบาทหอดมือย่าผายแล้วเด้อค่ะ
อืม เอาสาธุเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ เอาฝันได้ก็ได้ไปอีก
ห้าฝันได้ได้ไปอีก
อืม
บ้านฝันบ่ อันอีกสามสี่มื้อเลขก็ออกแล้วได้ยัง
ออกกระเปียงมัน มันบ้านฝัน
ตั้งแต่ตองวดที่นนทิยามาตามที่ย่าฝันว่าไปอยู่บ้านหลังเก่า รื้อบ้านหลังเก่าเฮ็ดใหม่จำได้ครับค่ายครับค่าว่าบ่แม่นหนึ่งเก้ากับหาเก้าแม่นบ่ค่ะ
สอง
ฮะ
สอง
สองหยัง บ้านเลขที่
ยังก่อน หนึ่งเก้ากับสองเก้า
บ่ค่ะ
อืม
เอา
บ่บ่แม่นหาเก้านะครับ
บ่
อืม
ตอนนั้นเขาเขียนหาเก้าที่เนาะ
อืม แม่นคลิปนั้นเขียนหาเก้า
จักแล้ว
สรุปว่าสรุปว่ามันเป็นบ่หนึ่งเก้ากับสองเก้าแม่นบ่ยา
เออนั่นล่ะ
อืม เลขบ้าน
อืม
หนึ่งเก้าหรือสองเก้า
บ้านนี้มีแต่อีน้อยๆมันฝัน
น้อยๆได้ลูก
น้อยๆใส่ครับ
อีน้อยๆไปเรียนอยู่ปสองสิขึ้นปสามไปน้ำพรว่างั้น
จ้า จ้า
อันเฮี้ยนนั่นละตายนั่น มันมาบอกลูกมันอยู่ว่าหันมันว่ามันกลับขึ้นมา คนหลายหลายอยู่เฮี้ยนแม่นางพะนะแม่นางตายผู้เมียขึ้นมันยาน มันยังขนชิงสุด
อืมอืม ฝันว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมา
เออ กลับขึ้นมาเฮี้ยนเขา เลขที่นั่นหนึ่งห้าเจ็ด เลขที่เฮี้ยนเขา
เลขที่หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
แล้วคนที่ตายแล้วกลับขึ้นมาอายุเท่าใดตอนเพิ่นตายเพิ่นตายเพราะเดือนไปยา
นี่ก็สิถึงเดือนเฮือบ่ถึงล่ะ
อืมเลขบ้านหนึ่งห้าเจ็ด
อา อายุมันห้าสิบเอ็ด
ที่อยู่ข้างโลงห้าสิบเอ็ดป่ะยา
เอออยู่ข้างโรง
อืม
นี่เฮียนลงสีใกล้ๆ
เอ้าฝันว่าตายแล้วกลับขึ้นมาบ่แม่นเลขสิออกอายุบ่
จักแล้ว
เพราะว่าเลขเลขหาหนึ่งออกไป บ่ทันโดนแน่นอนลุงเฮงเนาะ
อ้าวก็ออก
หาเรื่องออกงวด
มันออกเก้าหาหนึ่งแล้วก็มาออกเก้าเก้าศูนย์เนาะ เก้าห้าหนึ่งแล้วก็มาเก้าเก้าศูนย์เนี่ย ก็บ่แน่ได้เลยอาจจะกลับมาออกตัวเก่าเพราะว่ามันตายแล้วมันกลับขึ้นมาแหม
อืม นั่นละ เออนั่นละมันตายแล้วกลับขึ้น
อันร้านน้อยฟันซ้ำนี่ก็ตื่นขึ้นเลยย่าน
ตื่นขึ้นมันก็ยาก
คือได้
สั่นขนทั่วๆอยู่
อืมคือได้ยินว่าคนที่ตายนี่งวดก่อนมาเขาฝันบอกเลขลูกเพิ่นบ่ยา
แต่ บอกลูกชายมัน
บอกตัวใด
มัน มันไม่ออกมันก็บอกมันถือหาชีวิตนี่
งวดห้าศูนย์นั่นโอ้งวดหาหนึ่งนั่น
เออ
เอาบอกงวดก่อนเท่าหนึ่งบอกงวดทัดไปหั่น
อืม
อืมงวดนี้
มันถืออยู่มันถือสองร้อย
งวดนี้บ่มาเข้าฝันบ่ บ่มาเข้าฝันบอกเลขลูกเพิ่นบ่
บ่มีจังแต่ ว่ามัน มันสิออกเขาก็ว่าตัวนี้ล่ะ
อืม
มันก็ว่าหาเจ็ดนั่นล่ะ
ห้าเจ็ดนี่เลขบ้าน
เลขบ้านเขาหนึ่งหาเจ็ด
ฝันว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมา
อืม
กลับมามาอยู่บ้านเพิ่นคนเต็มบ้านเลย
เออคนเต็มบ้านอยู่อีน้อยๆมันฝันโอ้ยมันก็ได้จักปีละอยู่ปสองไหม
อืม
สิขึ้นปสามปีนี้ล่ะ
แต่ว่าอายุเพิ่นน่ะตอนเพิ่นตายน่ะห้าสิบเอ็ด
อาสิบเอ็ด
อายุห้าสิบเอ็ดปีบ้านเลขที่
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
เออเขาเขียนใส่ติดกระโหลง
อืม
ติดกับโลกเลยคือหาหนึ่ง
เพิ่นตายได้โดนบันได้แล้วครับ
ไม่ว่าหันดวน
มันพ่อเดือนไปเนี่ย
จะเดือนหรือสองเดือนนี่ล่ะ
อ๋อ
ท่านถึงสองไปหรอ
บ้านถึงสองเดือน
ตายได้เดือนเดียวนะ
อืม
ครับ
แต่แต่เก่าคนตายไม่แม่นสิมาบอกถือกี่ดิ
แม่น
แม่นอยู่
อ๋อเพิ่นมาบอกลูกเพิ่นตั้งแต่งวดเก้าหาหนึ่งนั่นบ่ยา
เออ
เท่าปานนี้บ้านมาบอกอีก
บอกเขาก็
แต่ว่าหลานน้อยฝันว่าเพิ่นมา
มีแต่เขาฝันว่ามันกลับขึ้นมามันมาอยู่เฮียนหลังเก่า
โอ้กลับ
อืม
ที่มันตายนั่นน่ะ
ขึ้นมาอยู่
จ้า
ตายตายแล้วก็มาเงินหลังเก่า
ตายแล้วกลับขึ้นมา
อืมนั่นล่ะกลับขึ้นมาล่ะ
อายุเพิ่นก็ห้าสิบเอ็ดปี
อืม
เลขเลขบ้าน เลขบ้าน เลขบ้านคือหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
อืม มันก็มีสองประเด็นเนาะตายแล้วกลับขึ้นมาคือเลขตัวเก่ากลับมาออก
อืมคือมันมันคือ
อาจจะเป็นอายุหรือเลขบ้านเนาะ
เออนั่นล่ะ
แต่ว่ายายาก็ตัวยาจริงๆบ่ทันฝัน
บอก
ก็มีแต่ว่าฝันต้องวดว่าเฮ็ดบ้านหลังใหม่บ่บ่แม่นบ้านหลังนี้แม่นบ่ค่ะ
เออ เออหลังพุ่นหลังอยู่ตลาด
จำได้ครับคล้ายครับค่าว่ามันใหญ่มาสิบกว่าปีแล้วเนาะเป็นบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหรือสองเก้า
เฮ้ย ย้ายมาแต่สองแปดเนาะ
แล้วพศสองแปด
ย้ายจากหันมาเข้ามานี่เออ
สรุป ที่ซ้ำนี่นะคะ หลานน้อยเพิ่นฝันฝันว่าคนบ้านคนบ้านข้างๆตายแล้วกลับมาตายอีกกลับมาบ้านกลับมาบ้านคนเต็มบ้านบ้านเลขที่เพิ่นเป็นบ้านเลขที่หนึ่งห้าเจ็ด
อืม อืม
แต่ว่าคนที่ตายแล้วกลับมานี่อายุห้าสิบเอ็ดปีตอนเพิ่นตายนะคะตายยังบ่ทันถึงสองเดือนนะคะ
บ่ทันถึงดอก
เอ่องวดที่เลขออกเก้าหาหนึ่งน่ะเพิ่นมาเข้าฝันบอกลูกเพิ่นสองโตบ่เนี่ย
เออมันบอกลูกมันอยู่กรุงเทพ มันไปบอกมันเลยโทรมาให้เมียมันซื้อ
อืม ป้าไปเข้าฝันลูกยุ่งเทพบอกหาหนึ่ง
เออบางนี่มันไปเป็นทหารบ่ทันออกมา
จ้า แต่ว่าเลขยาก็ยังมีซ้ำนี่แมันบ่ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่
ก็มีซ้ำนี่ล่ะ
หนึ่งเอ่อหนึ่งเก้ากับสองเก้าที่ว่าลือออกเฮ็ดใหม่ อยู่ตลาดเพิ่นแม่นบ่
คือตลาด
อืม อืม
ว่าแน่ที่นี่เรียกหาหนึ่งอาจจะกลับมาออกนะ
แม่น
เพราะเพราะว่าเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่ากลับขึ้นมาอยู่บ้าน
ตายแล้วกลับขึ้นมา
อืม
เก่า
แม่เนาะ
กลับตายแล้วกลับขึ้นมาอยู่
มันมันมีสองอย่างคือ
แล้วที่สำคัญเด็กน้อยฝัน
มันมีสองอย่างคือ
อืม
เพิ่นกลับมาแล้วคนเต็มบ้านเพิ่นก็คือบ่ออกเลขบ้านก็คือออก
เต็มอยู่ที่ไหนหน่อย
มีสองอย่างเท่านั้น
อายุเพิ่น
นี่เท่านั้น
เพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมาแหม เพิ่นอาจจะเอาเลขตัวเก่ามาออก
ธรรมดาคันกลับพอเพิ่นกันสิเว้าก็กลับนี่มันต้องออกสิบห้าเด้เนาะ
มันต้องออกสิบหามันสิบ่ออกหาหนึ่งคือเก่านะครับ
อ๋อ
เออมันมันกลับมาเด้
มันสิบ่ออกตัวตรงแม่นบ่
ครับ
แม่นอยู่
มันเป็นตัวกลับนะครับ
อืมส่วน
ตัวเก่าละหังหังเป็นตัวกลับไหม
จ้าส่วนโตย่าย่ามักตัวใดแน่นี่ มีหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเจ็ดกับหนึ่งห้าบ้านเลขที่มันหนึ่งห้าเจ็ดย่ามักตัวใด
อัน ย่ากับเป็นจังไดบุ คันซื้อคันซื้อนั่นก็ซื้อหาเจ็ดนะ
อ๋อซื้อห้าเจ็ด
ฉะนั้นให้ลงทุนกับหาเจ็ดเป็นมาครับ
อืมที่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเป็นหนึ่งห้าเจ็ดเด้ที่ว่าเพิ่นกลับมานี่เลขบ้านเพิ่น
กลับมาอยู่บ้านมันก็มีสิทธิ์เป็นเลขบ้านได้นะ
ได้
กลับมาอยู่บ้าน
บ้านนี้กลับ กลับมาอยู่บ้านคำแม่นเลขกลับมีสิทธิ์เป็นหนึ่งหาได้
ไอ้หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่งสิเนาะ
เพราะว่าเลขบ้าน เลขบ้านเลขบ้านมันก็ตัวเดียวกันกับ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อายุไหม
ก็อายุเพิ่นไหม
หนึ่งหาคือกันหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
แม่น
คันย่านย่านบ่ซื้อบ่ซื้ออายุเพิ่นก็ไปซื้อเลขบ้านเลขบ้านมันก็หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าคือเก่านะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลร้านน้อยเป็นผู้ฝันเด้อค่ะฝันว่าคนตายแล้วบ้านใกล้ๆกันนี่นะคะ
คือกัน หลานน้อยอยู่ปสองนะครับ
ฝันว่าเพิ่นกลับขึ้นมามาอยู่บ้านเพิ่นคนเต็มบ้านเลยไปเบิ่งเพิ่น
มันเต็มเลย
ตอนเพิ่นตายอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะอยู่ข้างโลง
มันกระเทิงยากตื่นขึ้นมามันยังยาก
อืมฝันเราเป็นย่าน
แต่ว่าญาก็ยืนยันว่าฝันซ้ำนั่นนะคะฝันเกี่ยวบ้านหลังเก่าหรือออกเฮ็ดใหม่บ้านเลขที่จำได้แค่ว่าหนึ่งเก้าหรือสองเก้าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
มันก็บ่ได้จื้อคักเนาะแต่กี้มันบ่คือ
ตั้งแต่คลิปแรก
ครับกับวางว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่ใหญ่ไผ่นะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่ใหญ่ไผ่โค้งสุดท้ายคนตายกลับมาให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับคนตายกลับมาเรียกบ้านก็เรียกบ้านกับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับอายุก็ห้าสิบเอ็ดปีนะครับกระตัดมาเป็นสองตัวคือหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งนะครับเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไปครับเบอร์ล่างนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ